ข้าพเจ้าช่วงที่เคลียร์พื้นที่ข้าพเจ้าก็คูขาเข้ามาบนอาสนะค่ะท่านอาจารย์ จากนั้นข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องท่านอาจารย์ค่ะ ต่อเนื่องไปได้พักหนึ่งนะคะท่านอาจารย์ ได้รู้ ชัดทราบชัดว่าตอนนี้สำรวมจิตแล้ว อยู่ในงามในเบื้องต้นนะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็ได้เข้าก็มีกำหนด ท่องขึ้นธรรมผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณทัศนะสมาธิเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐิธรรม แล้วต่อจากนั้นข้าพเจ้าก็ กำหนดจิต ขึ้นขั้นตอนต่อเนื่องอะค่ะท่านอาจารย์ ขั้นตอนของผู้เดินมรรคในระดับยถาทัศนะภูตญาณทัศ อ๋อค่ะขอโทษค่ะครับคำ ขั้นตอนของผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณทัศนะสมาธิตามพุทธวจนะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐิธรรม ข้าพเจ้าขึ้นขั้นตอนเรียบร้อยแล้วข้าพเจ้าก็ ตอนนั้นยังสำรวจจิตอยู่ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ได้ขึ้นทำหกองค์ธรรมต่อเนื่องท่านอาจารย์ ขึ้นทำหกองค์ธรรมต่อเนื่องเสร็จแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไปเลยค่ะท่านอาจารย์ จนได้เข้าสู่ นิโรธในนัยยะที่หนึ่ง คือ งดงามในท่ามกลางท่านอาจารย์ค่ะ ตอนนั้นข้าพเจ้า
ในนัยยะที่หนึ่งงดงามในเบื้องต้นนะคะ
เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบสัมมาตานิยาม เข้าสู่ระบบสัพพุริสภูมิ ระบบภูมิแห่งสัตตบุรุษ ตรงจิตแก่ควรแก่การงานมีจิตอ่อนมีจิตปราศจากนิวรณ์มีจิตสูงมีจิตเลื่อมใสแล้ว ผู้เดินมรรคก็ทราบชัดรู้ชัดว่านิวรณ์ห้าหลับไปตอนนั้นนะคะท่านอาจารย์
สาธุ
ข้าพเจ้าก็ได้ขึ้นมากำหนด องค์พระสูตรแต่ละองค์พระสูตรนะท่านอาจารย์ มีสัจจะสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์กำหนดชื่อพระสูตรอนุปุพพานิโรธสูตรกำหนดชื่อพระสูตรปัญจลสูตรกำหนดชื่อพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ กำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรที่หนึ่งกำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรหก กำหนดชื่อพระสูตรสุญญตวรรคจุลสูตรยตสูตร กำหนดชื่อ สมาธิยถาภูตญาณสมาธิ จากนั้นข้าพเจ้าอยู่ตรงนี้ ก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องอ่ะท่านอาจารย์กราบสาธุว่าค่ะท่านอาจารย์
สาธุค่ะ ตรงนี้เกิดสหรัคตะสหชาติปัจจัยไหม
เกิดค่ะท่านอาจารย์
เมื่อเกิดแล้วท่านทำอย่างไรต่อไปเอ่ย
ตรงนี้ได้ทำท่านเมื่อวานท่านอาจารย์ได้กล่าวบอกข้าพเจ้าว่าไม่ต้องขึ้นไปตั้งทัพช่วงนี้ให้
ถูกต้อง
จะรักวิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไปจนหมดเวลาที่ข้าพเจ้าตั้งไว้อย่างนี้ท่านอาจารย์
ถูกต้อง
กราบสาธุท่านอาจารย์ค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ เมื่อท่านอยู่ตรงสหรคตะสหชาติปัจจัยตรงเนี้ยค่ะ ข้างข้างในเกิดอะไรขึ้นตอนที่ท่านเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ตอนนั้นข้าพเจ้ามีสัญญาเดิมแต่ขึ้นมาไม่มากท่านอาจารย์แล้วก็มี มารจิตอย่างเงี้ยท่านอาจารย์มาคันตรงจมูกน้อยๆเงี้ยแล้วเดี๋ยวข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมไปเขาก็หายไปอ่ะท่านอาจารย์ค่ะ
อืมน้อยๆ สาธุ แล้วเวทนาล่ะคะเกิดเวทนาไหมเอ่ย
เวทนาก็เจอสุขเวทนาก่อนท่านอาจารย์ค่ะแล้วก็ทุกขเวทนาก็คือแบบเบาบางอ่ะท่านอาจารย์ ไม่มากนักท่านอาจารย์กราบสาธุอ่ะ
อืม แล้วเข้าสู่อทุกขมสุขไหมคะ
ยังไม่เข้าอ่ะท่านอาจารย์ค่ะ อยู่ที่ทุกข์อยู่ที่ทุกข์ ทุกข์เบาบางอย่างเงี้ยท่านอาจารย์
ทุกเบาบางแล้วท่านก็เจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรม
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
เจริญอย่างเงี้ยไปตลอดจนหมดเวลาข้าพเจ้าก็อยู่ที่ตรงเสาเขื่อนเสาหลักค่ะท่านอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องอยู่อยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะเพราะตรงนี้คืออะไรสภาวะตรงนี้องค์สุดท้ายของท่านก็คือมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งท่านก็อยู่ตรงนี้นะคะอยู่กับการเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรม นะคะอยู่กับการเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรม ข้างในนะคะข้างในจะเกิดอะไรเกิดข้างในจะเกิดเจโตสมาธิในภายในท่านจะเกิดความสงบ นะคะจะเกิดเจโตสมาธิจะเกิดเจโตสมาธิจะเกิดอภิปัญญาแล้วก็ความเห็นแจ้งแห่งธรรมเพราะอะไรเพราะคือยถาภูติญาณสมาธิที่ท่านที่ท่านผ่านองค์ธรรมนี้มา ผู้เดินมรรคก็จะต้องอยู่ในองค์ธรรมนี้ด้วยการเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมกำหนดสมาธิไว้ที่ปลายจมูกจึงทำให้ท่านรู้ชัดทราบชัดในองค์เวทนาที่เกิดขึ้นนะคะรู้ชัดทราบชัดด้วยอะไรด้วยองค์สัมปชัญญะ นะคะด้วยสัมปชัญญะไม่ว่าจะเป็นมารฤาษี นะคะมารชาฤาษีที่เข้ามานะคะหรือ เป็น ที่ท่านบอกเมื่อกี้ที่เป็นคันๆที่ปลายจมูกเนาะที่จมูกได้น้อยเนี่ย
จิตแต่ท่านอาจารย์ค่ะกราบ
หรือสัญญาเดิมๆเข้ามาอย่างเงี้ยท่านก็รู้ชัดทราบชัดเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมเขาก็จะหายไปสงบไปตรงนี้ก็จะเป็นการที่เราสะสม นะคะสะสมอินทรีย์สะสมพลังสะสมไปเรื่อยๆตรงนี้แหละค่ะอยู่ให้งามตรงเนี้ย นะคะอยู่อยู่ให้งามตรงเนี้ยสมาธิหกระดับท่านยังไม่ได้ไปไหนนะยังอยู่ ยังอยู่นะคะในวิชาที่ท่านบรรลุมาแล้ว เราก็ต้องแจ้งในองค์เนี้ยองค์สุดท้ายที่เราฝึกได้รักษาไว้ นะคะรักษาไว้ด้วยการเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมเพื่อองค์เนี้ยจะเป็นองค์หลักในการรวมรวมรวมสมาธิที่เราจะเข้าสู่การสแกนกรรม นะคะไม่ว่าจะเป็นการบรรลุวิชาเจโตสมาธิ เจโตสมาธิก็มาจากการผัสสะทั้งระบบนะคะบรรลุวิชาทัศนสมาบัติที่ท่านเพ่งเข้าไปนะเพ่งเข้าไปด้วยใจ นะคะในเนื้อหนังเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไส้ใหญ่ไส้น้อยของเราเนี่ย นะคะด้วยการที่ท่านบรรลุวิชาอัตตาสอง นะคะ ตรงนี้องค์ธรรมเหล่านี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะก็อยู่อยู่คุ้มครองผู้เดินมรรคนั่นแหละค่ะในภายในก็จะเกิดความหนักแน่นเพราะคือมัชฌิมาในส่วนที่หนึ่งที่ท่านบรรลุมาแล้ว นะคะพอท่านเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมในอินทรีย์ระดับเนี้ยเขาก็จะเกิดเจโตสมถะที่ท่านฝึกมาได้แล้วเจโตสมาธิบวกกับเจโตสมถะ นะคะ องค์วิชาที่เป็นอธิปัญญาความเห็นแจ้งแห่งธรรมก็จะเกิดขึ้น นะคะความเห็นแจ้งแห่งธรรมอธิก็คือความเป็นใหญ่ปัญญาท่านก็เกิดขึ้นในองค์ปัญญาสัมมาทิฏฐิถูกต้องสัมมาสังกัปปะถูกต้ององค์สัมปชัญญะก็จะเกิดด้วยเช่นกันเพราะอะไรเพราะท่านจะต้องรู้เท่าทันอารมณ์จิตที่เกิดในสมาธิหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยค่ะ นะคะเราก็จะรู้เท่าทันนะคะอยู่ตรงนี้ให้งามเนี่ยอินทรีย์มาจากตรงเนี้ยนะคะอินทรีย์มาจากตรงเนี้ยนะคะแล้วท่านก็บรรลุวิชา วนรอบสองอาการสิบสองมาแล้ว นะคะเราก็อยู่กับการเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมสะสมอินทรีย์อยู่ให้งาม นะคะตรงนี้คืออะไรก็ยังคืออุเบกขาปราโมทย์อยู่ นะคะยับยั้งชั่งใจด้วยความเป็นอริยะอยู่ตรงเนี้ยในอุเบกขาปราโมทย์ตรงเนี้ย นะคะเดี๋ยวพออินทรีย์ได้สามวันห้าวันเจ็ดวันนะคะไม่ต้องไปใจร้อน ไม่ต้องไปคิดว่าเอ๊ะอีกกี่วันหน้าอินทรีย์จะมาถึงคราวมาข้างในท่านจะรู้เอง จะไปได้เองนะคะถึงคราวที่ไปแล้วไปไปเหมือนไปไม่สุดอะค่ะไปไม่ได้นะคะปาหมดแรงกลางๆหรือหมดแรงไปปลายชั่วโมงตรงนั้นท่านก็ได้ประจักษ์มาแล้วเห็นมาแล้วทราบมาแล้วอย่างนี้เนาะ
ทราบชัดแล้วค่ะท่านอาจารย์ค่ะสาธุ
ทราบชัดแล้วอ่าสาธุค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านพอทุกทุกองค์ธรรมรวมตรงนี้ อินทรีย์ตรงนี้จะทำให้ผู้เดินมรรคท่านนี้เกิดความนิ่งเฉยท่านรวมเป็นหนึ่งขึ้นมาในอินทรีย์ตรงนี้นะคะก็จะเกิดความนิ่งเฉยรวมเป็นหนึ่งขึ้นมานะคะแล้วท่านก็ไม่ต้องกำหนดอะไรเลยยังไม่ต้องตั้งยังไม่ต้องตั้งทับในอานาปานสติ เจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรม นะคะสหชาติปัจจัยสหลัคตะก็จะอยู่ตรงนี้แหละรวมเป็นหนึ่งให้ท่านอยู่ตรงนี้ นะคะเพราะอะไรอานาปานสติยังไม่รวม ยังไม่รวมนะเดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วข้างในท่านจะรู้เอง นะคะเราก็จะรู้เอง นะคะตรงนี้ก็อยู่กับสภาวะที่เราก็ยังตั้งกายตรงอยู่ นะคะตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเราก็ทำกายสังขารให้ระงับทำจิตสังขารให้ระงับด้วยการเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรม อยู่อย่างเงี้ยจนหมดเวลา นะคะอยู่แบบเนี้ยจนหมดเวลา
สาธุค่ะท่านอาจารย์
สาธุ ตรงนี้ถามอะไรไหมเอ่ย
ตอนนี้ยังไม่มีถามข้าพเจ้าก็ทราบอยู่ตรงตรงนี้ก่อนนะท่านอาจารย์ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
อา จารย์อธิบายข้าพเจ้าฟัง ค่ะ
ของท่านก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้ให้งามให้จัด
ค่ะ
ถึงถึงคราวก็จะไปได้เองนะคะแล้วก็ขั้นตอนก็ถูกต้องตั้งแต่อยู่บนอาสนะท่านก็ถูกต้องเดินมาก็ถูกต้อง สาธุค่ะท่านมีคำถามไหมคะ
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ไม่มีคำถามท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็เดินจะเดินมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างนี้ไปก่อน
ไปก่อนใช่ใช่
นะคะท่าน ท่านอาจารย์ได้กล่าวข้าพเจ้า
ไปก่อน ใช่ ไปก่อนค่ะสามวันห้าวันเจ็ดวันนะคะไปก่อนให้งามสิบวันอย่างเงี้ย ให้งาม แล้วข้างในในภายในเราท่านจะรู้เองเวลาที่ ที่ที่รวมกันนะคะสหรคตสหชาติปัจจัยรวมกันปุ๊บขึ้นมาเราจะรู้เราจะรู้ตรงนี้ท่านก็จะรู้นะคะรู้แต่เรายังไม่ไปเราจะมีความยับยั้งชั่งใจแบบอริยะจะไม่ไหลไปตามกิเลส ไปตามกิเลสก็คือไปตอนไหนไปตอนที่สองสามรอบที่ท่านทำมานะคะกิเลสเข้ามาแค่นิดเดียวนะคะตอนที่เราตั้งทับรอบ คือของท่านนี่จะสลับกันเนาะตั้งทับได้พอท่านตั้งทับได้ต้นชั่วโมงที่เราตั้งทับได้ในอานาปานสติเขาจะอยู่ของเขาได้สบายๆแต่สักครู่หนึ่งท่านเห็นไหมว่าอินทรีย์อ่อนกำลัง แล้วการที่เราอยู่กับอานาปานสติอินทรีย์จะต้องสูง เพราะอุปกิเลสเขาไม่ได้ไปไหนความเพลินก็อยู่นี่ฌานฤาษีก็อยู่นี่อยู่ที่เดียวกันแต่เราจะสู้ด้วยอานาปานสติ ศีลสมาธิปัญญาก็อยู่ในองค์อานาปานสติจะต้องแข็งแรงเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคงดุจเสาหินอโศกอะค่ะ นะคะปักลงไปในดินแปดศอกแล้วโผล่ขึ้นมาแปดศอกด้วยการที่เราอยู่ด้วยความหนักแน่นในอานาปานสติแต่เมื่อท่านไปเดินมรรคแบบนี้แล้วพอเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าอานาปานสติเรายังไม่แข็งแรง ยังยังสะสมอินทรีย์ยังไม่เต็มรอบตรงเนี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็อยู่ด้วยการเจริญองค์มรรคในสี่องค์ธรรมจนกว่าอินทรีย์ตรงเนี้ยจะเต็ม ข้างในท่านจะรู้เองว่าอ้อรอบเนี้ยตั้งทับได้จะเป็นการตั้งทับแบบอริยะจะไม่ไปแบบกิเลสแล้วทีเนี้ย นะคะพอท่านตั้งทับแบบอริยะถูกไหมคะข้างในแข็งแรง ทั้งชั่วโมงเลยที่ท่านไปในอานาปานสตินะคะอุปกิเลสที่เข้ามาท่านจะรู้เท่าทันอารมณ์จิตทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฌานฤาษีจิตตปวังมารจิตหรือความเพลิน นะคะหรือวิตกวิจารที่เข้ามาเขาไม่ได้ไปไหนนะคะเขาอยู่นะคะเขาเข้ามาแต่เข้ามาแป๊บเดียวท่านรู้ชัดทราบชัดจัดการแล้วเขาก็ดับ นะคะแล้วก็เขาก็เข้ามาอีกท่านก็รู้ชัดทราบชัดจัดการแล้วก็ดับแต่การเข้ามาของเขาด้วยอินทรีย์ของท่านเขาจะเข้ามาความถี่อ่ะเขาไม่ได้มาเป็นหาฝนอย่างเงี้ยค่ะก็จะมานานๆทีเข้ามาแย่เมื่อไหร่เมื่อที่เราอยู่กับอานาปานสติแล้วอ่อนกำลังลงแค่นิดเดียวแค่ช่องน้อยเดียวเขาก็จะเข้ามาแทรก แต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่กับ อ่า นิโรธนัยยะที่หนึ่งได้อยู่งามจนเข้มแข็งเข้าสู่นิโรธนัยยะที่สองได้ไม่มีอะไรมาแทรกเลยเมื่อเราเข้าสู่นิโรธนัยยะที่สามตรงนั้นแหละค่ะ นะคะตรงนั้นแหละบริสุทธิ์เลยตรงเนี้ย นะคะบริสุทธิ์เลยแล้วเราก็จะเข้าสู่สายฟ้า นะคะเข้าสู่การ ชดใช้กรรม ด้วยความเต็มใจผู้ที่จะมารับผลอนุโมทนากับเรานะคะท่านก็จะมาด้วยความเต็มใจมาด้วยความเมตตาเราก็เมตตาท่านท่านก็เมตตาเราชดใช้กรรมกันไปแล้วก็อนุโมทนาบุญก็เป็นการอโหสิกรรมซึ่งกันและกันไป อย่างนี้ค่ะจนกว่าสายฟ้าที่เกิดเบาๆเบาๆจะรุนแรงขึ้น นะคะพอรุนแรงขึ้นแล้วก็อนุโมทนาไปอนุโมทนาทำไหลไปสู่ธรรมเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะอนุโมทนาไปจนกว่าสายฟ้าจะเบาบาง เบาบางปุ๊บท่านก็จะหมดสายฟ้าก็จะหมด นะคะแต่ขั้นตอนในมรรควิธีนี้ยังไม่จบ ยังไม่จบท่านก็พอสายฟ้าหมดใช่ไหมคะขั้นตอนก็มีให้ท่านเดินอีกจนกว่าจะเข้านิโรธนัยยะที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สามอีกครั้งหนึ่ง นะคะสะสมอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่กายทิพย์ในนิโรธนัยยะที่สาม นะคะก็เป็นอันว่าธรรมเนี้ย ยถาภูตญาณทัศนะสมาธิเนี้ยจบ นะคะจบ คร่าวๆค่ะขั้นตอนคร่าวๆประมาณนี้
กราบสาธุท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุท่านมีคำถามไหมเอ่ย
ยังไม่มีคำถามเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบสาธุ
สาธุค่ะ
จะกราบท่านอาจารย์ทราบว่าเมื่อวานนี้วางสายจากท่านอาจารย์แล้วท่านอาจารย์ก็โทรมาหาข้าพเจ้าตอนที่โทรมาข้าพเจ้าก็สายซ้อนกับท่านอาจารย์อีกครั้งนะคะท่านอาจารย์
สาธุ
แล้วท่านอาจารย์ผู้นำจิตก็โทรมาอีกครั้งก็ได้รับสายท่านอาจารย์และท่านอาจารย์กราบสาธุ
สาธุ สาธุท่านก็เมตตาเนาะ นะคะบางทีการรับสายท่านอาจารย์ผู้นำจิต
ค่ะ
ถ้าเราไม่พลาดในการรับสายนะคะท่านจะใช้เวลา ห้านาทีหกนาทีเจ็ดนาทีเนี่ยบางครั้งไม่ถึงสิบนาทีแต่จะแทงเข้าขั้วหัวใจของท่านผู้เดินมาแล้วก็หลุดเลยตรงนั้นหลุดเลยแล้วก็นำนำไปปฏิบัติคือหลุดแล้วหลุดในจิตเราแล้วในสิ่งที่คา นะคะที่มรรคเขาคาอยู่เขาไม่ไปท่านอาจารย์ผู้นำจิตท่านก็จะทราบตรงนี้ท่านก็จะแทงเข้าไป แล้วท่านผู้เดินมาก็นำไปปฏิบัติในสมาธิ นะคะหยิบฉวยได้ไวเลยแต่รอบนั้นวางสายปุ๊บนั่งเลยก็ได้ นะคะสมาธิรอบนั้นท่านจะหลุดเลย หลุดเลยค่ะถึงคราวบรรลุธรรมเลย นะคะนี่คือการแทงเข้าขั้วหัวใจเลยเพราะฉะนั้นการรับสายจึงมีความสำคัญมาก
ค่ะ
นะคะจึงมีความสำคัญมากถ้าพลาดโอกาสไปท่านก็ขอกราบขอโอกาสท่านอาจารย์ไป นะคะเขียนไลน์ให้ชัดเจนกราบขอโอกาสไปเดี๋ยวท่านอาจารย์ผู้นำจิตพอท่านได้ เวลาได้ช่องว่างอย่างเงี้ยนะคะเพราะท่านก็ต้องให้ทำหลายท่านเนาะแล้วกิจการงานท่านอีกอย่างเงี้ยค่ะห้านาทีสิบนาทีบางทีท่านท่านใช้เวลาได้คุ้ม นะคะใช้เวลาได้คุ้มมากห้านาทีสิบนาทีถ้าเป็นปุถุชนหรือเวลาที่เราไม่กำหนดสมาธิฟังก็จะฟังเฉยๆถ้าไม่กำหนดสมาธิในการฟังแต่เมื่อไหร่ที่ท่านผู้เดินมากำหนดสมาธิในการฟังจะแทงเข้าขั้วหัวใจเลย แล้วก็นำไปแทงในสมาธิก็จะเป็นตามที่ข้าพเจ้าบอกเมื่อกี้ สาธุค่ะ
สาธุค่ะท่านอาจารย์
สาธุ ท่านมีคำถามอีกไหมเอ่ย
ไม่มีแล้วค่ะท่านอาจารย์กราบสาธุ
ถ้าท่านไม่มีคำถามข้าพเจ้าก็จะขอใช้เวลากับท่านจันทิพย์แสนสุขโรจน์นะคะผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณทัศนสมาธิ เพียงแค่นี้ค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะสวัสดีค่ะ
ข้าพเจ้าน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ค่ะน้อมกราบสวัสดีท่านอาจารย์ค่ะน้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
ค่ะสาธุค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุ